ช่วง Daily Expert
กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันต่อค่ะ ยังพูดคุยกับอาจารย์การนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่มองโลกในแง่ร้ายค่ะ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของการรักษากันบ้างนะคะสำหรับคนที่มองโลกในแง่ร้าย ถ้าเกิดว่าเป็นมากๆนะคะ ต้องเข้ารับการปรึกษานะคะ แล้วก็เข้ารับการรักษาการบำบัดนะคะการรักษาจะต้องมีแนวทางยังไงบ้างคะอาจารย์การ
ครับผมตอบอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคนที่มีความคิดลบหรือว่ามองโลกในแง่ร้ายเนี่ย ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องรักษาทุกคนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าคนที่มีความคิดลบคนที่มองโลกในแง่ร้ายจริงๆถ้ามันมีในแบบที่อาจจะเป็นครั้งเป็นคราวไปหรือว่า ยังสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างดีนะครับก็เป็นความรอบคอบเป็นอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้จำเป็นจะต้องรักษาเลย แต่แน่นอนถ้ามีผลกระทบนะครับกับเจ้าตัวเองมีผลกระทบกับสังคมหรืออะไรเงี้ยนะครับอันเนี้ยการที่มารับการรักษาก็จะช่วยเหลือได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าความคิดลบการมองโลกในแง่ร้ายมากขึ้นอันนี้สามารถเป็นอาการอย่างหนึ่งได้นะครับ ทีนี้ถามว่าการรักษาเนี่ยจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับอย่างนี้แหละครับว่าการมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยมันเป็นอาการของโรคอะไรหรือเปล่านะครับอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าโรคซึมเศร้าก็เป็นโรคหนึ่งที่มีความคิดลบมากขึ้นได้นะครับหรือว่าคนที่เป็นโรควิตกกังวลเนี่ยก็จะมีความคิดที่เหมือนกับ กังวลคิดล่วงหน้าไปก่อนในทางร้ายๆอะไรเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นการรักษาก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละโรคนะครับว่าเป็นโรคอะไรและการรักษาเป็นยังไงเช่นจะต้องกินยาไหมทานยาไหมถ้าเป็นโรคซึมเศร้าการรักษาด้วยยาก็มีการศึกษาว่าช่วยอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าโรควิตกกังวลเองก็การรักษาด้วยยาก็มีผลช่วยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นแบบโรคนี้อย่างชัดเจนแต่ว่าความคิดลบเนี่ยมันมีบ่อยๆแล้วมันทำให้เกิดผลนะจริงๆการที่มาได้ลองแบบว่าอาจจะเป็นพูดคุยบำบัดด้วย บำบัดความคิดบำบัดพฤติกรรมทำจิตบำบัดอันนี้ก็อาจจะเป็นอันนึงนะครับที่บางทีเวลาได้ เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นปรับพฤติกรรมปรับความคิดมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับที่ทำให้ความคิดลบเนี่ยมันผ่อนลงมันคลายลงจากชีวิตได้ ครับ
ค่ะอย่างการเข้ารับการรักษาคือถ้าเกิดว่าเป็นอาการหนึ่งของโรคทางจิตเวชค่ะถ้าเกิดว่ารักษาหายแล้วค่ะ ผู้ป่วยจะมีอาการคือมีนิสัยที่เปลี่ยนไปเลยไหมคะจากมองโลกในแง่ร้ายอาจจะกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีขึ้นคิดบวกขึ้นวิธีการดำเนินชีวิตมันจะแบบเปลี่ยนแปลงไปเลยไหมคะอาจารย์
ครับจริงๆคือเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ยมีได้หลายแบบนะครับ ในบางคนเนี่ยคือพอได้ลองถอยเหมือนผมจะชอบใช้คำว่าถอยตัวเองนะครับคล้ายๆกับถอยตัวเองออกจากความคิดเนี่ยนะครับว่าเพราะว่าบางทีเวลาเราคิดมากเราอยู่กับความคิดมากๆแล้วไม่ได้ถอยตัวเองออกจากความคิดเนี่ยความคิดมันจะเหมือนเป็นตัวเป็นตนเราเลยนะครับเช่นเราคิดว่าเฮ้ยเนี่ยเราไม่ดีพออ่ะเวลามันมีความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนตัวเราเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราลองถอยมันลงมาดูสักนิดนึง ลองเชื่อมันน้อยลงนิดนึงนะครับบางทีเราจะเริ่มเห็นมุมอื่นมากขึ้น เฮ้ยจริงๆเราก็ เคยประสบความสำเร็จในตรงนี้มานะเราก็เป็นคนที่มีเมตตาดูแลคนรอบข้างนะเอ้ยเราก็เป็นคนที่หวังดีกับตัวเองนะอะไรเงี้ยนะครับมันจะเห็นมุมต่างๆมากขึ้นซึ่งในบางคนนะครับพอเห็นมุมต่างๆที่กว้างขึ้นแล้วเนี่ย วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับแต่สำหรับในคนอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะจำเป็นจะต้องค่อยๆฝึกในส่วนนี้ไปนะครับในการฝึกที่จะได้มองมุมต่างๆให้ได้กว้างขึ้นซึ่งก็จะเป็นลักษณะที่ชีวิตก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถและมีแนวโน้มในการที่จะค่อยๆปรับตัวเองให้ ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ
นะคะ อย่างการที่จะต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนที่มองโลกในแง่ร้ายค่ะ มันจะมีปัญหาไหมคะคนที่มองโลกในแง่ร้ายเวลาที่จะไปอยู่ในสังคมหรือว่าอาจจะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ไม่ได้เหมือนตัวเองเลยอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้มีปัญหาทะเลาะกันอยู่ด้วยกันแล้วไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ไหมคะอาจารย์
เป็นได้และเป็นได้แต่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับนะฮะสิ่งที่อาจจะบอกว่าจะทำให้มีปัญหาไหมเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการมองโลกในแง่ลบ แต่เป็นเรื่องของความ เขาเรียกว่าความยึดติดกับความคิดนี้หรือว่าความที่มันไม่มีความยืดหยุ่นจากความคิดนี้เลยนะครับนะฮะ ค่อนข้างจะ แข็งและเชื่อมากว่ามันต้องคิดอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นปัญหามากกว่าเรื่องของการคิดลบนะครับ ถามว่าถ้าคิดลบมากๆมันเป็นปัญหาได้ไหมก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันแต่ผมจะเน้นย้ำไปที่ของความที่เรายึดติดกับความคิดนี้มากกว่า เพราะว่ามันจะทำให้กลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะมองในมุมของคนอื่นได้เลยหรือว่าเราไม่สามารถที่จะค่อยๆ จูนหรือว่าปรับเข้าหากับคนอื่นได้เลยนะครับซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้มีแนวโน้มในการที่จะเกิดความขัดแย้งกันนะครับนึกถึงว่าถ้าเราเป็นคนเชื่อแบบนึงแล้วพอมีอีกคนนึงที่เชื่ออีกแบบนึงขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนเลือกที่จะเชื่อแบบนี้ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะขัดแย้งกันไปอย่างเยอะมากอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นแนวโน้มความขัดแย้งจะเกิดขึ้นจากความที่เรายึดติดกับความคิดความเชื่อนี้มากอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นการที่เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่สักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่ เขาเรียกว่ามีอีโก้ไหมคะอาจารย์หรือว่าคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากจนไม่ฟังผู้อื่นเลยแบบนี้ค่ะ
มีเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งก็มีได้อีกหลายแบบนะครับอาจจะไม่ใช่คำว่าอีโก้ที่หลายๆคนรู้จักอย่างเดียวนะครับ ในคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะ เขาเรียกว่าเขาเรียนรู้มาในแบบนี้นะครับว่า อย่างเขาอาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่มันเป็นอย่างเงี้ยมาเกือบตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นมันก็เข้าใจได้อะว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นถ้าเขาไม่เชื่อแบบนี้เขาก็อาจจะไม่อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้อย่างเงี้ยนะครับ หรือในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมันไม่ใช่เรื่องของอีโก้เลยนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของตัวโรคอย่างที่บอกไปแล้วเช่นคนนี้ตอนนี้กำลังเจอโรคซึมเศร้าอยู่ก็กลายเป็นว่าเป็นคนที่มีความคิดลบเข้ามาแล้วมันหลุดจากความคิดลบนี้ไม่ได้เพราะเป็นโรคอยู่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้การมารักษาก็จะช่วยได้ครับ
ค่ะอย่างเจ้าตัวคนที่เป็นคนคิดลบค่ะเขาจะรู้ตัวไหมคะเขาจะสามารถสังเกตตัวเองออกไหมคะว่าเป็นคนที่คิดลบอยู่หรือว่าอาจจะมีปัญหาในการดำเนินชีวิตเพราะว่าคิดลบจนเกินไปค่ะอาจารย์
อันนี้ก็อาจจะตอบได้ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราลองสังเกตดูตัวเราแต่ละคนดีๆนะครับเอาจริงๆแล้ว เราจะมีแนวโน้มที่จะเชื่อในแบบที่ตัวเราคิดนะครับนะฮะโดยอัตโนมัติเลยไม่ว่าจะเป็นคนคิดลบคนคิดบวกหรือว่าคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับเราเนี่ยมักจะเชื่อในแบบที่ตัวเราคิดนะครับ แต่ว่าเราทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่จะทันตรงนี้ได้นะครับว่าเราเนี่ยกำลังเชื่อมันแบบยึดจนเกินไปมากน้อยแค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในคนที่มีความคิดลบมีแนวโน้มที่เขาเองเนี่ยจะแบบเหมือนกับ เชื่อแล้วไม่ทันมันได้ไหมก็มีได้ครับเพราะว่าไม่ต่างกับทุกๆคนเลยมีได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะค่อยๆทันตรงนี้ได้ว่าตอนนี้เรากำลังคิดลบนะเรากำลังเชื่อมันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ต้องฝึกกันไปนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะต้องอยู่กับคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างลบแบบนี้ค่ะจะต้องมีการปรับจูนหรือว่ามีการพูดจาหรือว่ามีสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำไหมคะอาจารย์ว่าเราจะได้สามารถอยู่กับคนที่เขามองโลกในแง่ร้ายได้ดียิ่งขึ้นไม่มีปัญหาหรือว่า ทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันจะมีวิธีการไหมคะหรือว่ามีแบบแนวทางในการใช้ชีวิตกับคนมองโลกในแง่ลบไหมคะ
ครับจริงๆอันแรกที่สำคัญเลยนะครับที่ผมคิดว่าใช้ได้เสมอเลยนะครับคือ การเปิดรับการยอมรับซึ่งกันและกันนะครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการการยอมรับและการเปิดรับซึ่งกันและกันนะครับว่าเอ้ยเนี่ย เราก็อยากให้อีกคนนะเขาโอเคเขาเปิดรับในแบบที่เราเป็นอย่างเงี้ยนะครับเช่นเดียวกันในไม่ว่าจะเป็นคนที่มองจะเรียกว่ามองในมุมลบจะเรียกว่ารอบคอบมากจนเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเราเป็นคนรอบข้างแล้วเราเปิดรับเขาว่าเอ้ยเขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นอย่างนี้ได้นะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะค่อยๆฟังเขานะครับและเขาเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นอย่างนี้กับเราได้นะแล้วเขาเองก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรามากขึ้นในการที่จะค่อยๆช่วยเหลือกันไปว่าจะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆยังไงจะค่อยๆดูแลตัวเองยังไงไม่ให้เครียดจนเกินไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเปิดรับเนี่ยสำคัญมากและก็ค่อยๆจูนเข้าหากันค่อยๆปรับเข้าหากันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแนวทางที่อาจารย์การได้บอกไปเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่อยู่ร่วมกับคนมองโลกในแง่ร้ายเท่านั้นเรียกว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนเรามีความคิดความอ่านที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะเราเกิดมาจากคนละครอบครัวหรือว่าเราเติบโตมาไม่เหมือนกันบางทีความคิดความอ่านไม่เหมือนกัน การที่เราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่มีปัญหากันก็คือการรับฟังผู้อื่นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ให้รู้ว่าสิ่งที่เขาคิดลบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่ที่ คล้ายๆกับว่า เวลาบางทีคนเราพูดเรื่องลบๆมาเนี่ยเราอาจจะรู้สึกแบบเหมือนกับว่าเป็นกังวลว่าไม่อยากให้เขาคิดอย่างนั้นเราเองก็ไม่อยากได้ยินเรื่องแบบนั้นจนเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ให้รู้ว่าตรงสิ่งที่เขาเองมีความคิดตรงนั้นเป็นความคิดของเขาแล้วก็มันไม่ใช่ตัวเรานะครับให้แยกตรงนี้มันก็อาจจะช่วยในการที่เราดูแลจิตใจตัวเองแล้วเราก็จะดูแลกันและกันได้มากขึ้นครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในการที่เราพูดคุยกันในวันนี้ค่ะคนที่มองโลกในแง่ร้ายให้อาจารย์ย้ำกันหน่อยว่าอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีมันก็มีส่วนที่ดีอยู่ด้วยนะคะแล้วก็การที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่มองโลกในแง่ร้ายค่ะจะต้องมีการปรับจูนยังไงกันบ้างค่ะอาจารย์
โอ้โหจริงๆคุณบีมย้ำอยู่แล้วดีมากเลยนะครับ <laughs> ในแง่ของการที่ว่าเอ๊ะเขาไม่ใช่คนที่
ค่ะ
จะเรียกว่าไงดีเขาก็มันก็เป็นความคิดในรูปแบบนึงเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ลักษณะของความที่มันแย่หรือว่ามันไม่ดีที่เขาจะมองอย่างนั้นอะไรเงี้ยผมเชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วนะครับนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมเน้นย้ำแล้วก็ให้ลองค่อยๆดูตัวเองไว้เสมอนะครับก็คือ อย่าลืมครับว่าความคิดเนี่ยมันเป็นความคิดแล้วเราเองเนี่ยไม่ใช่ความคิดนี้นะครับเราเป็นตัวเราที่เราสามารถถอยห่างจากความคิดนี้ได้แล้วค่อยๆทันมันนะครับว่าความคิดเนี้ยมันกำลังคล้ายๆกับดำเนินชีวิตเราไปไหมหรือจริงๆแล้วเราเองนี่แหละจะค่อยๆทันมันแล้วเราก็ดำเนินชีวิตไปแบบที่เราอยากจะใช้ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเชื่อความคิดลบทั้งหมดก็จะอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ในการดูแลสุขภาพจิตนะครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าความคิดลบนี้เป็นอาการทางโรคทางจิตเวชอย่างเงี้ยก็ต้องแยกกันด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คือถ้าเกิดว่ามันตึงมากก็ควรจะต้องมาเข้ารับคำปรึกษาแล้วก็เข้ารับการรักษาบำบัดจากจิตแพทย์ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เลยครับอันนี้ก็เป็นอาการถ้าสมมติว่าอย่างที่บอกนะครับมันรบกวนตัวเรามากมันทำให้เกิดความทุกข์ทรมานใจมากส่งผลกับชีวิตประจำวันอันเนี้ยแล้วก็เกิดขึ้นเป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะครับอันเนี้ยแหละเป็นอันหนึ่งที่มาปรึกษาแพทย์ก็จะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ได้รับการรักษาไปได้นะครับ
ค่ะให้อาจารย์ฝากถึงคนที่มองโลกในแง่ร้ายหน่อยค่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยแต่ละทำไมทุกคนจะต้องมาหาว่าการมองโลกในแง่ร้ายของฉันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเป็นสิ่งที่ มีปัญหากับการที่จะ เข้ากับคนอื่นในสังคมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ให้อาจารย์ฝากถึงคนที่โดนมองว่าเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายได้ค่ะ
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องมาบอกอย่างนั้นด้วยเนาะแต่ว่าคล้ายๆกับว่า คนเราทุกคนเนี่ยมีการตัดสินอะไรเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับว่าแบบเอ๊ะความคิดแบบนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเลยอาจจะไม่ใช่ที่คนอื่นเขาตัดสินเรานะครับที่สำคัญที่สุดเลยคือตัวเราเนี่ยณตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้างเรารู้ตัวเราดีที่สุดนะครับ กับความคิดลบนี่มันกำลังเข้ามาครอบงำชีวิตเราแค่ไหนจนเกินพอดีไหม อันนี้อาจจะไม่ใช่ความสำคัญแล้วว่าคนอื่นเขาตัดสินเรายังไงนะครับแต่ถ้าตัวเราเองเนี่ยคล้ายๆกับคอยสังเกตตัวเราและรู้ทันมันว่ามันกำลังเป็นปัญหากับเราไหม เป็นปัญหาแค่ไหนหรือจริงๆตอนนี้เราก็คล้ายๆกับรับมือกับมันได้นะครับตรงนี้แหละเราจะดูแลตัวเราได้ดีที่สุดนะครับ
นะคะมองตัวเราเองเข้าใจตัวเราเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองวันนี้ขอบคุณอาจารย์การด้วยนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆกับเราค่ะขอบคุณอาจารย์นายแพทย์การจำรูญโรจน์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม Rama Square ได้เป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดร.ทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ